เจ้าหนูนั่นน่ะถือบังตอสองด้ามชูขึ้นแล้วร้องอาจ้าวิ่งเข้าไปเสียงเขาดังปานฟ้าผ่าจนเจ้าพ่อคนนั้นน่ะเกิดความรู้สึกทุเรศเวทนาเพราะเขาแสดงออกด้วยใจที่กล้าหาญปานพยัคฆ์คะนองและได้ค่าคุ้มครองมา20นะ
เล่าเรื่องอะไรของเธอเนี่ยฮะ
การแสดงยังไงล่ะเจ๊ ผมทำได้แน่ละขอร้องละผมได้ประสบการณ์จากการถือบังตอวิ่งเข้าหาเจ้าพ่อมาแล้วนะเจ๊เชื่อเถอะนะ
ยังไม่พออีกเหรอเธอทำฉันน่วมแล้วนะยังมีหน้ามาขอให้ช่วยอีก
โอ้
กลับไปซะ
เฮ้ย
เหรอ
ฉันกำลังไล่เขาไปแล้วค่ะ
อยากเจอตัวพอดีเลยรีบไปแต่งตัวเดี๋ยวนี้
ฮะ
อ้าว
แล้วเข้ารีบไป
ขอบคุณครับ
ผู้กำกับครับพร้อมแล้วครับ
ก็เมื่อกี้ไหนบอกหาไม่ได้ไง
ตอนนี้ได้แล้วครับเฮ้ยไหวแน่นะ
สบมยิ่งเล่นแทนเจ๊เจียนด้วยเดียนสู้ตายเลยฮะ
เรียบร้อยครับ
จุดไฟ
ผู้กำกับครับผมขอแสดงอาการเยือกเย็นไม่เกรงขามความร้อนได้ไหมครับ
เล่นๆไปเถอะอย่าหันหน้ามามองกล้องก็พอแล้วเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
จุดไฟ ยืนนิ่งๆนะ
โอ้โห
เตรียมตัว เฮ้ยแค่เอานกพิราบไปวางไว้ตรงนั้นวะ
ผมเป็นคนวางเองครับเพราะฉากที่แล้วมีนกนะครับผู้กำกับ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้านกมันบินไปบินมาก็กลายเป็นนกย่างพอดีเอาออกไป
แต่ผู้กำกับครับผมว่าเอานกสองตัวนี้ไปวางไว้อีกมุมหนึ่งจะน่าดูกว่านะ
แล้วมันดียังไง
คือ
โอ้
ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่มันน่าจะดูมีศิลป์ขึ้นแล้วก็นุ่มนวลขึ้นนะผมว่า
โอ้
งั้นลองวางดู
โอ้โอ้ เสร็จยังวะ
เฮ้ยอย่าหันหน้ามามองส
จะไม่มองจะโอ้ย
ิ
ใช้ได้ไหมครับ
ก็ดีขึ้น นี่ ลองให้นกพิราบตัวนั้น หันหัวมา
ครับครับ
โอ้ยจู
แล้วลองให้อีกตัวหันหัวไป
ได้ครับได้ครับ
ไฟลุกโชนดีมากเลยเอาออกไปออกไปโอ้ยกูเบื่อนกพิราบแล้ว ออกไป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 
เสร็จเมื่อไหร่วะ
เตรียมตัว ให้ไฟชักไปไหนจะสูบบุหรี่ซะหน่อย โอ้ย แก๊สก็ไม่มีจุดที่นี่ดีกว่า
ร้อนเว้ย
เฮ้ยหนูมีครับผู้กำกับ
โอ้
มีละ
มีอะ
มีแก๊สเปล่า
มี
จะไม่ไหวแล้วโอ้ยถ่ายทีสิโว้ย
เอาเร็วเข้าเร็วเข้าระวังเตรียมตัว อยู่นิ่งๆนะเดินกล้อง action
โอ้ยกูทนไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยมึงจะวิ่งไปไหนอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
กูร้อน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 ทนไม่ไหวแล้ว
บ้าไงวะ
โอ้ยโอ้ย
ทุกทีเลยทำได้ทุกที
พี่ซันนี่ผมขอโทษนะมันร้อน
ก็ฉันถามแกแล้วแกบอกว่าทำได้อะ
ขออีกทีแล้วกันนะครับ
ขออีกทีอุ้ยขอทุกทีกูตายทุกทีหาคนใหม่ได้ไหม
จะ โอ้โห
ขอโทษนะครับผู้กำกับครับไปพ้นเลยไป ชุนศาสตร์ช่วยแกแล้วนะยังทำพังอีกอย่ากลับมาให้เห็นหน้าอีกนะไปพ้นเลยไป
ก็เขาคุยเรื่องนกพิราบกันอยู่จนแขนผมจะกลายเป็นไก่ย่างอยู่แล้วอ่ะผมทุ่มทั้งกายทั้งใจเลยเห็นใจผมบ้างส
พี่เหมา
ิ
ให้ข้าวไก่ย่างมันกล่องนี่
ได้เลย
อย่าให้มันมาอีกนะไม่งั้นเจ๊โดนไล่ออกจำไว้ด้วย
เอ้ย
เจ๊หยี
ไม่ต้องมาเรียกฉันไม่คบแกแล้วพี่ซันนี่
เฮ้ยข้าวไก่ย่าง เฮ้ย